สวัสดี เอฟ ซี และสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับและผลงานในกลุ่มครอบครัวของเราเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับตัวเน้น วี ไอ พี ของเรานะครับเราส่งแนวทางไปให้ที่เอกวาดอร์นะครับและเอกวาดอร์เนี่ยเอาชนะโบลิเวียไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับบินนี้บวกเต็มข้อนะครับส่วนตัวเน้นตัวอื่นๆนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับรวมถึงชุดโครงการของเราด้วยนะครับที่มานะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี นะครับที่ให้ไว้ทั้งหมดนะครับหักลบกำไรกันแล้วนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับบิน วี ไอ พี นะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ แอล สามตัวเจ็ดสามตัวนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับมาจัดหนักจัดเต็มกันเหมือนเดิมเจ็ดคู่เน้นๆนะครับและในค่ำคืนนี้นะครับมีทัวร์นาเมนต์ใหญ่นะครับคือยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับในคู่แรกที่เยอรมันนะครับเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้มีกิจกรรมดีๆร่วมทายสกอร์กันได้เหมือนเดิมนะครับใครที่ตอบถูกนะครับแอดเข้ามารับของรางวัลกันได้นะครับคู่ที่สองอาร์เจนตินาเจอกับกัวเตมาลาคู่ที่สามเอลซัลวาดอร์เจอกับเปรูคู่ที่สี่ออไกเจอกับซันสวานคู่ที่ห้านิวยอร์กซิตี้เจอกับคอลัมบัสคูคู่ที่หกโอเปราริโอเจอกับซานโตสส่วนคู่สุดท้ายอาไวเจอกับกัวรานี่นะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ฝากพี่ๆกดไลค์คลิปนี้กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณล่วงหน้านะครับไปลุยกันที่คู่แรกนะครับในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เจ้าภาพเยอรมันนะครับเปิดบ้านเจอกับสกอตแลนด์นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีสองส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาสี่นัดนะครับและเป็นเยอรมันนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอาชนะสกอตแลนด์ไปถึงสามนัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปถึงปี สองพันสิบห้า เลยนะครับในศึกยูโรนะครับที่เยอรมันนะครับออกไปเยือนสกอตแลนด์นะครับและเป็นเยอรมันเนี่ยเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองส่วนแฮนดิแคปนะครับเยอรมันเนี่ยไม่เคยทำเงินจากสกอตแลนด์ได้เลยนะครับเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านเยอรมันนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเยอรมันนะครับกระชับมิตรกับกรีซนะครับและเอาชนะกรีซไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของเยอรมันนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมชาติสกอตแลนด์นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเล่นกระชับมิตรกับฟินแลนด์นะครับและเสมอกันไป สองสอง ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของสกอตแลนด์นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเยอรมันนะครับเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สองนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับ ส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านเยอรมันนะครับของกุนซือยูเลียนนาเกลมันเนี่ยเรียกตัวเอเมเรชานนะครับกองกลางตัวเก่าจากดอร์ทมุนด์มาแทนอเล็กซานเดอร์ฟาโรวิชที่ป่วยนะครับส่วนการจัดทัพนะครับจะวางระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่งนะครับจะมีอีคลายกุนโดกันนะครับกัปตันทีมจากบาซ่านะครับยืนเป็นแกนหลักนะครับและจะมีคลายฮาวเวตนะครับประจำการเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแนวรับเนี่ยยังมีโจชัวคิมมิดนะครับอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเป็นสองตัวหลักนะครับที่พร้อมประจำการนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสกอตแลนด์นะครับของกุนซือสตีฟคาร์กนะครับผู้จัดการทีมนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับและนักเตะสำคัญอย่างสกอตแม็กคิน่าเนี่ยสกอตแม็กโทมิเน่ครับแล้วก็เชอดัมนะครับพร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทั้งหมดนะครับส่วนแอนดรูโรเบอร์สันนะครับฟูลแบ็กกัปตันทีมเนี่ยก็ผ่านความฟิตเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในวันนี้นะครับจะใช้ระบบการเล่น สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเจ้าภาพเนี่ยขุมกำลังดีกว่านะครับแม้จะมีนักเตะถอนตัวไปบ้างนะครับแต่มีตัวเข้ามาทดแทนนะครับจริงอยู่นะครับสกอตแลนด์นะครับทำผลงานได้ดีนะครับในรอบคัดเลือกนะครับแต่ด้วยศักยภาพผู้เล่นนะครับอินซีเหล็กเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับบวกกับเสียงเชียร์ที่หนุนหลังนะครับมั่นใจว่าเกมนี้นะครับเยอรมันเนี่ยประเดิมกดสวยๆแน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงต่อที่เยอรมันนะครับชนะที่ สองศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเจอกับกัวเตมาลานะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาสองนัดนะครับและเป็นอาร์เจนตินาที่เอาชนะไปได้ทั้งสองนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินานะครับเอาชนะกัวเตมาลาได้ สามศูนย์ นะครับส่วนแฮนดิแคปในสองนัดหลังสุดนะครับอาร์เจนตินาทำเงินไปทั้งสองนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยอาร์เจนตินานะครับเอาชนะเอกวาดอร์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอาร์เจนตินานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของกัวเตมาลานะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับกัวเตมาลานะครับออกไปเยือนหมู่เกาะบีติสเวอร์จินนะครับเอาชนะได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปนะครับของกัวเตมาลานะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้อาร์เจนตินาเป็นต่ออยู่ที่สามลูกสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สามจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมนะครับไปเริ่มที่อาร์เจนตินาก่อนนะครับกุนซืออย่างลิโอเนลสกาโลนีนะครับจะใช้เกมนี้ก่อนตัดตัวผู้เล่นชุดสุดท้ายนะครับและการจัดทัพในวันนี้นะครับจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับจะมีลิโอเนลเมสซี่นะครับและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับสองกำลังหลักนะครับในแดนกลางนะครับที่ได้พักในนัดล่าสุดนะครับและจะมีกองหน้าอย่างเราโตโรมาติเนสนะครับหัวหอกจากอินเตอร์มิลานนะครับยืนเป็นหน้าเป้านะครับส่วนแนวรับเนี่ยมีคริสเตียนโรเมโรนะครับลิซันโดมาติเนสนะครับจะยืนเซนเตอร์แบ็กคู่กันนะครับส่วนทางด้านฝั่งกัวเตมาลานะครับกุนซืออย่างลุยเฟร์นันโดเตน่านะครับการจัดทัพในวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยจะอิงจากการคัดเลือกบอลโลกในนัดล่าสุดเลยนะครับจะมีออสการ์ซานติดนะครับอาเลฮันโดกาลินโดนะครับแล้วก็นาเทเนียลเมนเดสนะครับจะยืนเป็นสามประสานในแดนกลางนะครับส่วนกองหน้าเนี่ยไว้ใจอย่างรูบิโอลูบินนะครับในการจบสกอร์นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับอาร์เจนตินานะครับเหนือกว่าทุกรูปเกมนะครับและวันนี้เล่นที่สนามกลางอีกด้วยนะครับนักเตะหลายรายเนี่ยน่าจะเต็มที่นะครับเพราะมีโอกาสโดนหั่นชื่อออกนะครับส่วนกัวเตมาลาเนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับบอลห่างชั้นกันเกินไปนะครับไม่แปลกนะครับที่อาร์เจนตินาเนี่ยจะตอบแพงนะครับแต่มั่นใจนะครับว่าลูกทีมของสกาโลเนี่ยยิงผ่านได้แน่นอนนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้อาร์เจนตินาชนะ สี่ศูนย์ จัดไป คู่ต่อไปนะครับเอลซัลวาดอร์เจอกับเปรูนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงครึ่งนะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา สี่ นัดนะครับต้องบอกว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะไปคนละ สอง เกมนะครับโดยในเกมล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเปรูนะครับเอาชนะเอลซัลวาดอร์ไปได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปใน สี่ นัดหลังสุดนะครับเอลซัลวาดอร์นะครับทำเงินจากเปรูได้ สอง นัดเสียไป สอง นัดจบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สอง มาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเอลซัลวาดอร์นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ หนึ่ง นัดเสมอไป สาม นัดแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยเอลซัลวาดอร์นะครับออกไปเยือนเซวินเซนนะครับเอาชนะได้ สาม ประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับของเอลซัลวาดอร์นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ สอง นัดเสียไป สอง นัดจบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สอง จบเกมเจ๊าไป หนึ่ง นะครับมาดูที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเปรูนะครับเอาชนะคู่แข่งได้ สอง นัดเสมอไป สอง นัดแพ้ไป หนึ่ง นัดนะครับนัดล่าสุดนะครับเปรูนะครับเปิดบ้านเสมอกับปารากวัยไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปใน ห้า นัดหลังสุดของเปรูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ หนึ่ง นัดเสียไป สาม นัดเจ๊าไป หนึ่ง นัดจบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สี่ นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลนะครับเปิดมาให้เปรูเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม นะครับส่วนสภาพความพร้อมของเอลซัลวาดอร์นะครับกุนซืออย่างดาบิดโดนิก้านะครับจะวางระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับจะมีเนลสันโบนิยานะครับหัวหอกตัวเก่าจากสโมสรสุโขทัยนะครับมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับเช่นเดียวกับปาโบบูเยลนะครับแนวรับจากไวกิงเกอร์นะครับจากลีกไอร์แลนด์นะครับขณะที่แผงมิดฟิลด์เนี่ยมีเวลมินกาตาเกน่านะครับแล้วก็คริสเตียนมาติเนสนะครับจะจับคู่เดินเกมร่วมกันนะครับส่วนทางด้านฝั่งเปรูนะครับของกุนซือคอเก้ฟอร์ซาร์นะครับจะเตรียมส่งจารุก้าลาปาดูรานะครับหัวหอกเกยลี่นะครับเป็นแกนหลักในการจบสกอร์นะครับโดยจะทำงานร่วมกันกับปาโบเกเรโลนะครับหัวหอกตัวเก่าวัย สามสิบเก้า ปีนะครับขณะที่กองกลางคนสำคัญเนี่ยอย่างเลโอโตตาเปียนะครับยังพร้อมประจำการเช่นเดิมนะครับตามระบบการเล่น สาม สี่ สาม นะครับทัศนะของคู่นี้นะครับเปรูนะครับกดเอลซัลวาดอร์ยับมาแล้วในเกมล่าสุดที่เจอกันนะครับทว่าเกมนี้นะครับน่าจะเน้นแค่รองทีมมากกว่านะครับเพราะจะเข้าทัวร์นาเมนต์ใหญ่แล้วนะครับสำหรับโคปาอเมริกานะครับศักยภาพผู้เล่นเนี่ยเปรูช่วงหลังนะครับก็ไม่แกร่งเท่าเดิมแล้วนะครับนัดนี้ต่อแพงนะครับเกมนี้ลองไปที่เอลซัลวาดอร์นะครับดีกว่าเยอะนะครับวันนี้ฟันธงให้เอลซัลวาดอร์นะครับเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกสวีเดนซูเปอร์เรเทนนะครับเป็นคู่ระหว่างออไกนะครับเปิดบ้านเจอกับซันสวานนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านออไกนะครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปสิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอสามแพ้หกแต้มมีเก้าแต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไปหกนัดนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ค่า win rate อยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนซันสวานนะครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางแข่งไปสิบเอ็ดนัดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้เจ็ดแต้มมีแปดแต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปห้านัดนะครับแพ้ไปทั้งห้านัดเลยนะครับค่า win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเจ้าบ้านออกไกเนี่ยเอาชนะซันสวานไปได้สองนัดนะครับและซันสวานนะครับเอาชนะออกไกไปได้ถึงสามนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเป็นซันสวานนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะออกไกไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับออกไกนะครับทำเงินจากซันสวานได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านออไกนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยออไกนะครับเปิดบ้านเอาชนะเกเฟลนะครับไปได้ สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของออไกนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปห้านะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนซันสวานนะครับเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอหนึ่งแพ้สี่นัดล่าสุดนะครับซันสวานนะเปิดบ้านแพ้กับเฮลซิงบอกไปสามประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของซันสวานนะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสียไปสี่นัดเจ้าไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสอง ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านออไกด์เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้าขีดหนึ่ง นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้าขีดสาม ราคาสองเปิดมาให้สามลูกนะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านออไกนะครับเพิ่งจะเปิดลังไล่ถล่มเกรเฟลไป สามศูนย์ ในลีกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับสำหรับความพร้อมของทีมนะครับยังไม่สามารถใช้บริการอาเมลมูยานิตนะครับมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆเนี่ยอยู่กันครบนะครับคาดว่าแมตช์นี้นะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ ห้า หนึ่ง นะครับโดยมีแอดดี้ซีริลฟีไฟนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้าราสกอร์นะครับและจะใช้แอนตอนเอเดสันนะครับกับแดเนียลพอลสันนะครับผนึกกำลังนะครับคันกุมเชิงจากแดนกลางนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนซันสวาวนะครับเพิ่งจะเปิดลังพ่ายยับให้กับเฮลซิงบอกไปสามประตูหนึ่งในลีกนะครับสำหรับความพร้อมของทีมเนี่ยไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามานะครับแน่นอนว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบนะครับคาดว่านัดนี้นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่นนะครับ สี่ สี่ สอง นะครับโดยมีเอริกนอร์ดนะครับกับพอลตุสอิมบอมนะครับควงคู่กันล่าตะข่ายในแดนหน้านะครับและจะใช้อับดุลอาลิสนะครับกับมาคุดบูมันนะครับเป็นสองแดนกลางนะครับคอยคุมจังหวะอยู่ด้านหลังนะครับ ทัศนะของคู่นี้นะครับอยู่รองไม่ลงจริงๆนะครับสำหรับทีมเยือนอย่างซันสวานนะครับเมื่อแพ้จาก ห้า จาก หก นัดท้ายในลีกนะครับและโดนยิงนะครับไปถึง สิบเอ็ด ลูกด้วยกันนะครับแม้ว่าอันดับเนี่ยจะไม่ห่างจากคู่แข่งมากนักนะครับแล้วก็มาตรฐานเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนีกันมากนักนะครับแต่ด้วยผลงานนะครับแล้วก็สภาพความพร้อมสภาพความมั่นใจนะครับบอกได้เลยว่าผิดกันเยอะนะครับเนื่องจากเจ้าถิ่นเนี่ยอย่างออไกนะครับเพิ่งจะเปิดลังทุบเคเฟลไป สามศูนย์ นะครับเรียกคืนความศรัทธานะครับกลับมาสู่ทีมได้ทันเวลานะครับแถมแมตช์นี้นะครับได้บู๊ในรังของตัวเองอีกด้วยนะครับก็น่าจะทำให้พวกเขานะครับกุมความได้เปรียบได้มากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับปิดท้ายนะครับกับสถิติการพบกันสองครั้งหลังสุดนะครับก็จบบ้านใครบ้านมันนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่จะขอเทใจไปต่อเต็มกำลังนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้ออไกนะครับชนะที่ สองหนึ่ง จัดไป คู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกอเมริกาเมเจอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างนิวยอร์กซิตี้นะครับเปิดบ้านเจอกับคอลัมบัสครูนะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน หกโมงครึ่งนะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับนิวยอร์กซิตี้นะครับอยู่อันดับที่สามของตารางแข่งไปสิบหกนัดชนะเก้าเสมอสองแพ้ห้าแต้มมียี่สิบเก้าแต้มนะครับส่วนเกมในบ้านแข่งไปเก้านัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สองค่า win rate อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคอลัมบัสครูนะครับอยู่อันดับที่หกของตารางนะครับแข่งไปสิบสี่นัดชนะหกเสมอหกแพ้สองแต้มมียี่สิบสี่แต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปเจ็ดนัดชนะสามเสมอสามแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้เจอกันมาห้านัดนะครับเป็นนิวยอร์กเจ้าบ้านนะครับทำผลงานได้ดีกว่านิดหน่อยนะครับโดยเอาชนะคอลัมบัสครูไปได้สองนัดเสมอกันไปสองนัดนะครับและคอลัมบัสครูเนี่ยเอาชนะนิวยอร์กนะครับไปได้หนึ่งนัดนะครับโดยในนัดล่าสุดเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับนิวยอร์กนะครับทำเงินจากคอลัมบัสครูไปได้สามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของนิวยอร์กซิตี้นะครับเอาชนะคู่แข่งไปได้ทั้งห้านัดเลยนะครับโดยในนัดล่าสุดเนี่ยนิวยอร์กซิตี้นะครับเปิดบ้านเอาชนะซานโฮเซ่นะครับไปได้ห้าประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของนิวยอร์กซิตี้นะครับทำเงินจากคู่แข่งได้ห้านัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนคอลัมบัสครูนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับคอลัมบัสครูนะครับออกไปเยือนปาชูก้านะครับแพ้ไป สามศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของคอลัมบัสครูนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านนิวยอร์กซิตี้เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านนิวยอร์กซิตี้นะครับของกุนซือนิโคลัสกุนซินนะครับเพิ่งจะเปิดรังถล่มซานโฮเซ่นะครับไปห้าประตูหนึ่งในลีกนะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับก่อนที่จะลงเตะเนี่ยจะไร้เงาลิโอโฮปกันนะครับแมสซิเลโนโรเมเลสนะครับกับเควินโคทูนะครับสามแข้งเดี้ยงที่ไม่สามารถใช้งานได้แน่นอนแล้วนะครับเช่นเดียวกับเทวันเกรนะครับแนวรับฟอร์มแรงนะครับจากจาเมกาเนี่ยที่ติดภารกิจรับใช้ทีมชาตินะครับคาดว่าคุซินนะครับเตรียมวางหมากในระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับโดยมีอาเดียนมาติเนสนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับแล้วจะใช้ซานติโอโกโรดริเกสนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคอลัมบัสคูนะครับของกุนซือวินฟรีดนองซี่นะครับเพิ่งจะบุกไปพ่ายให้กับปาชูก้า สามศูนย์ นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับจะไม่มีชื่ออีเวนบุสนะครับกุชโชเอนันเดสนะครับแล้วก็มาริโออิเนโตซานะครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงนะครับที่อยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับคาดว่านองซี่นะครับเตรียมจัดทัพในระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยมีกามิโลเอนันเดสนะครับออกสตาร์ทยืนเป็นหน้าเป้านะครับและจะใช้ดิเอโกรอสซี่นะครับเอซานตูมาตานนะครับเป็นสองกลางรุกนะครับคอย support อยู่ด้านหลังนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับแมตช์นี้ยังมองว่าเจ้าบ้านนิวยอร์กซิตี้เนี่ยยังคงเหนือกว่านะครับและน่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับเพราะพวกเขานะฟอร์มดีนะครับชนะมาแปดจากเก้านัดในลีกเลยนะครับและยิงได้มากมายกว่าสิบเก้าประตูนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับการได้บู๊ในรังของตัวเองเนี่ยยิ่งทำให้พวกเขานะครับกุมความได้เปรียบแบบสุดๆนะครับต้องยอมรับว่าแนวรุกเนี่ยที่นำทัพโดยอันเดียมาติเนสนะครับกับซานติเอโกโรดริเกสเนี่ยสองแข้งอเมริกาใต้นะครับคมจัดคมจริงนะครับสอดคล้องกับทีมเยือนนะครับอย่างคอราบัตคูนะครับเพิ่งจะเสียขวัญนะครับจากการพ่ายยับให้กับปาชูก้าไป สามศูนย์ นะครับจริงอยู่นะครับที่พวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่ฟอร์มดีนะครับมีทรงอยู่เหมือนกันนะครับแต่การเผชิญหน้ากันครั้งนี้นะครับอาจจะต้องผิดหวังกลับออกไปนะครับเนื่องด้วยคู่แข่งเนี่ยตึงจัดนะครับฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ rate เนี่ยจะเปิดมาเอียงขนาดนี้นะครับแนะนำนะครับอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดนะครับฟันธงนะครับให้นิวยอร์กซิตี้ชนะที่ สองหนึ่ง จัดไปคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกบราซิล ซีรี่บีนะครับเป็นคู่ระหว่างโอเปราริโอนะครับเปิดบ้านเจอกับซานโตสคู่นี้จะลงเตะกันตอนตีห้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านโอเปราริโอนะครับอยู่อันดับที่แปดของตารางนะครับแข่งไปเก้านัดชนะสี่เสมอสามแพ้สองแต้มมีสิบห้าแต้มนะครับส่วนเกมเยือนแข่งไปสี่นัดนะครับชนะสองเสมอสองค่า win rate อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนซานโตสนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางแข่งไปเก้านัดนะครับชนะห้าแพ้สี่นะครับแต้มมีสิบห้าแต้มส่วนเกมเยือนนะครับแข่งไปห้านัดชนะสองแพ้สามค่า win rate อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันสักครั้งเดียวนะครับไม่มีข้อมูลผมขอข้ามนะครับเรามาดูที่ผลงานของเจ้าบ้านครับโอเปราริโอนะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดเสมอไปสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับโอเปราริโอนะครับออกไปเยือนกัวรานีนะครับเอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของโอเปราริโอนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สามนัดเสียไปสองนัดจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทีมเยือนซานโตสนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สองนัดแพ้ไปสามนัดนะครับนัดล่าสุดเนี่ยซานโตสนะครับออกไปเยือนโนวิลิตอนติโน่นะครับแพ้ไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของซานโตสนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สองนัดเสียไปสามนัดจบเกมสูงไปห้านะครับ ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้ทีมเยือนซานโตสเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้เสมอนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สองลูกราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สอง นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านโอเปราริโอนะครับสภาพทีมวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับโดยตัวหลักเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นแดเนียลรีมานะครับโรดิโกโรดิเกสนะครับแล้วก็แม็กเวลนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนซานโตสนะครับสภาพทีมวันนี้นะครับพวกเขาไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักอย่างเดียโก้ปิตูก้านะครับแล้วก็วิลเลียนเนี่ยแล้วก็เจ้าเชอร์มิดนะครับยังพร้อมลงสนามช่วยทีมนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้ซานโตสเป็นต่อนะครับแม้ว่าชื่อชั้นของทีมเยือนอย่างซานโตสเนี่ยจะดูดีกว่าก็จริงนะครับหากวัดกันที่ผลงานชั่วโมงนี้นะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นเนี่ยโอเปราริโอเนี่ยดูดีกว่าพอสมควรนะครับหลังเพิ่งชนะในลีกมาได้สองเกมรวดนะครับผิดกับซานโตสนะครับที่เพิ่งแพ้รวดมาสามนัดนะครับวันนี้นะครับเลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นนะครับดีกว่านะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้โอเปราริโอนะครับเสมอกันที่ หนึ่งหนึ่ง จัดไปคู่สุดท้ายในศึกบราซิล ซีรี่บีนะครับเป็นคู่ระหว่างอาไวเปิดบ้านเจอกับกัวรานี่นะครับคู่นี้จะลงเตะกันตอน เจ็ดโมงเช้านะครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับเจ้าบ้านอาไวอยู่อันดับที่สี่ของตารางแข่งไปเก้านัดชนะห้าเสมอสองแพ้สองแต้มมีสิบเจ็ดแต้มส่วนเกมในบ้านแข่งไปห้านัดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งค่า win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกัวรานี่นะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางแข่งไปเก้านัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้เจ็ดแต้มมีสี่แต้มส่วนเกมเยือนแข่งไปสี่นัดแพ้ไปสี่นัดนะครับค่า win rate อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Head to Head ในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างกัวรานี่เนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับโดยทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างอาไวเนี่ยเอาชนะกัวรานี่ได้หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับและกัวรานี่เนี่ยเอาชนะอาไวไปถึงสี่นัดนะครับโดยในนัดล่าสุดนะครับเป็นกัวรานี่นะครับเอาชนะอาไวไปได้สองประตูหนึ่งนะครับ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับอาไวนะครับทำเงินจากกัวรานี่ได้หนึ่งนัดเสียไปสี่นัดจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของอาไวนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นัดเสมอไปหนึ่งนัดนะครับนัดล่าสุดนะครับอาไวนะครับเปิดบ้านเสมอกับชาเป้คอเอนเซ่นะครับไป ศูนย์ศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของอาไวนะครับทำเงินจากคู่แข่งได้สี่นัดเสียไปหนึ่งนัดจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ้าไปหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกัวรานี่นะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสี่นะครับนัดล่าสุดนะครับกัวรานี่นะครับเปิดบ้านแพ้กับโอเปราริโอนะครับไป หนึ่งศูนย์ ส่วนแฮนดิแคปในห้านัดหลังสุดของกัวรานี่นะครับทำเงินจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสาม ส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านอาไวเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า ขีดหนึ่งนะครับสูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้สองลูกราคาสองเปิดมาให้ สองขีดสองจุดห้า นะครับส่วนสภาพความพร้อมเจ้าบ้านอาไวนะครับสภาพทีมวันนี้ไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักเนี่ยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับไม่ว่าจะเป็นกราเบียลโปเวดานะครับเซริคาโดนะครับแล้วก็เจ้าเปาโลนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนกัวรานี่นะครับสภาพทีมวันนี้พวกเขานะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับโดยตัวหลักอย่างจาวิกตอร์นะครับกับมารอนนะครับแล้วก็บูโน่โอลิเวล่าเนี่ยพร้อมลงสนามเช่นเดิมนะครับทัศนะของคู่นี้นะครับกับเรทราคาที่เปิดมาให้เจ้าบ้านเอาไว้เป็นต่อนะครับดูแล้วยังไงก็ต้องต่อแน่นอนนะครับเพราะผลงานดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับหลังจากเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่จากห้านัดหลังสุดนะครับผิดกับทางฝั่งทีมเยือนอย่างกัวรานี่นะครับที่แพ้มาถึงสี่นัดนะครับจากห้าเกมท้ายในลีกนะครับส่วนสองเกมล่าสุดในลีกเนี่ยก็แพ้รวดมาอีกด้วยนะครับวันนี้แนะนำนะครับเชียร์ที่เจ้าถิ่นอาไวดีกว่านะครับฟันธงนะครับให้อาไวนะครับชนะที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง จัดไปแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มมาให้เจ็ดคู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากเข้าร่วมครอบครัวเดียวกันนะครับเข้าไปในแอปสีเขียวใส่แอดนำหน้าพิมพ์ L สามตัวเจ็ดสามตัวนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้มาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆกันไปก่อนแล้วนะครับขอให้พี่ๆมีความสุขเชียร์บอลกันให้สนุกนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ